สวดมนต์ได้บาปห้าหลุมพรางที่บอกว่าคุณกำลังผิดทางสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านไลสาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรที่เคารพการสวดมนต์มีข้อดีหลายอย่างเช่นช่วยให้จิตใจเป็นสมาธิช่วยให้ใจเย็นลงมีสมาธิในการทำงานมากขึ้นขณะสวดมนต์อย่างตั้งใจความทุกข์ในใจจะเบาบางลงชั่วขณะหรือคนที่สวดมนต์โดยมีเจตนาอยากจะสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าจิตใจจะเป็นสุขและได้บุญแต่ก็มีคนตกหลุมพรางบางอย่างเวลาสวดมนต์ซึ่งยิ่งจะทำให้เราห่างไกลจากศาสนาห้าข้อสังเกตที่บอกว่าเรากำลังผิดทาง หนึ่ง เร่งความเร็วเพื่อทำรอบให้สวดมนต์ได้เยอะๆบางคนเน้นสวดมนต์ให้ได้ยาวๆหรือสวดให้ได้หลายๆรอบซึ่งเป็นการสวดมนต์ด้วยใจเร่งรีบแทนที่จะทำให้ใจเย็นลงการสวดมนต์แบบนี้จะยิ่งทำให้ใจร้อนมากขึ้นและโกรธง่ายโดยเฉพาะเวลาไม่ได้ดังใจเราจึงควรสวดมนต์ด้วยความเร็วที่เหมาะสมและไม่ควรมุ่งเน้นไปที่ปริมาณการสวดแต่ควรเน้นไปที่ความสงบของจิตใจ สอง ใจลอยตลอดการสวดมนต์ปากสวดไปแต่ใจล่องลอยบางคนจิตใจไม่ได้จดจ่ออยู่กับบทสวดแต่กลับฟุ้งซ่านคิดถึงเรื่องอื่นการสวดแบบนี้จะยิ่งทำให้เป็นคนเม่อลอยไม่มีสมาธิมากยิ่งขึ้นเราจึงควรสวดมนต์รวบรวมสมาธิและจดจ่ออยู่กับบทสวดให้มากยิ่งขึ้น สาม สวดมนต์ด้วยความคาดหวังสวดไปก็คาดหวังไปบางคนสวดมนต์ด้วยความคาดหวังว่าบทสวดมนต์จะทำให้เราสมประสงค์ในสิ่งที่ต้องการเช่นร่ำรวยสมหวังในเรื่องความรักสุขภาพดีมีความสุขเสริมชะตาแก้กรรมสะเดาะเคราะห์การทำไปด้วยความคาดหวังแบบนี้ก็ไม่ต่างจากศาสนาอื่นที่มีกิจกรรมการสรรเสริญพระเจ้าเพื่อคาดหวังว่าให้พระเจ้าบันดาลในสิ่งที่เราต้องการการสวดมนต์เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการนั้นไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและไม่ทำให้เราได้สิ่งที่ปรารถนาการทำด้วยความเชื่อแบบนี้จึงขัดแย้งกับสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอน พระองค์สอนว่าหากเราต้องการอะไรให้ลงมือทำเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ เราจึงควรสวดมนต์โดยมุ่งเน้นไปที่การสรรเสริญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตศรัทธาอย่างแรงกล้าจึงเป็นการสวดมนต์ที่ถูกทาง สี่ ชอบสวดมนต์แต่ไม่เลิกทำบาปคนจำนวนมากได้แต่สวดมนต์แล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นเราจึงเป็นคนที่บาปก็ยังทำศีลก็ไม่มีบุญกิริยาวัตถุสิบก็ไม่ค่อยทำหากใครสวดมนต์แล้วเป็นแบบนี้ก็แปลว่ากิจกรรมการสวดมนต์ไม่ได้ทำให้เขาเข้าใกล้คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาจึงเป็นคนสวดมนต์ที่ยังคงเป็นคนเดิมไม่ได้ดีขึ้นทำอะไรก็เหมือนเดิมในขณะที่หลายคนมีจุดเริ่มต้นจากการสวดมนต์แล้วได้ฟังธรรมได้ทำบุญได้รักษาศีลได้ละบาปได้เจริญภาวนาการทำแบบนี้เป็นแนวทางที่น่าสรรเสริญเพราะเป็นการก้าวข้ามการสวดมนต์เข้าสู่คำสั่งสอนที่แท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ห้า สวดแล้วงมงายหลายคนชอบสวดมนต์แทนที่จะเดินเข้าไปใกล้คำสั่งสอนแต่กลับก้าวออกนอกกรอบแล้วหลงไปหาความเชื่อผิดๆที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สอน เช่น เลิกยาม ดูดวง แก้กรรม เครื่องรางของขลัง พระเครื่องปีชง โงเ่เฮง ฮวงจุ้ย ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากพระในวัดที่เราไปสวดมนต์หรือคนที่ไปสวดมนต์ที่เดียวกันเป็นคนชักจูงให้เราสนใจสิ่งเหล่านี้ หากใครสวดมนต์แล้วเป็นคนแบบนี้ก็แปลว่าเขาเป็นคนสวดมนต์ที่กำลังออกห่างจากคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเราไม่ควรจะตกหลุมพรางแบบนี้ด้วยกัลยาณมิตรที่เคารพการสวดโดยทราบความหมายกับไม่ทราบความหมายให้ผลแตกต่างกันหรือไม่ ถ้าทราบความหมายก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าไม่ทราบความหมายก็อย่าไปคิดอะไรเยอะ หรือเวลาฟังพระสวดแม้เราไม่รู้ความหมาย แต่เรารู้ว่าท่านสวดบูชาคุณงามความดีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มีในที่ดี ถ้าเราตั้งใจฟังพระสวดด้วยจิตใจนิ่งๆ สงบเป็นสมาธิเพียงเท่านี้บุญก็เกิดขึ้นอย่างมากมายมหาศาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเปรียบว่าการทำใจ ให้สงบนิ่งแม้เพียงช่วงสั้นๆเพียงแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นอานิสงส์มหาศาลยิ่งกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารอีกเพราะฉะนั้นเวลาที่เราสวดมนต์หรือเวลาพระท่านสวดนานๆเป็นสิบนาทีถ้าเรามีสมาธิแล้วตั้งใจฟังด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์บุญมหาศาลเลยเวลามีการสวดมนต์ในงานใดก็ตามขอให้ตั้งใจฟังปนมมือหลับตาทำใจนิ่งๆอยู่ที่กลางท้องรำลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ฟังไปอย่างนี้ถูกหลักวิชาบุญกุศลจะเกิดขึ้นกับเราอย่างมากมายมหาศาลอย่าว่าแต่คนเลยในอดีตมีค้างคาวได้ฟังธรรมแม้ฟังไม่รู้เรื่องแต่ฟังแล้วซาบซึ้งสบายใจมีความสุขอานิสงส์การฟังธรรมะที่พระสาธยายทำให้ค้างคาวไปเกิดเป็นเทวดาแต่ค้างคาวส่งใจไปตามกระแสเสียงสวดมนต์บุญกุศลส่งผลให้ไปเกิดเป็นเทพบุตรฉะนั้นอย่าดูเบาการสวดมนต์ถ้าเราสวดเองยิ่งบุญทับทวีคูณการสวดมนต์แบบออกเสียงกับไม่ออกเสียงอย่างไหนได้บุญมากกว่ากันถ้าสถานที่เหมาะสมกับการสวดมนต์ให้ออกเสียงดีกว่าจะทำอะไรก็ตามถ้าอยู่ในใจก็แค่แรงระดับหนึ่งถ้าพูดออกมาจะแรงเพิ่มขึ้นถ้าลงมือทำก็หนักขึ้นไปอีกอย่างเช่นคิดจะทำร้ายคนอื่นก็ส่งผลลัพธ์แค่ใจชักจะไม่ดีถ้าพูดว่าฉันจะเล่นงานแกผลจะหนักขึ้นแต่ถ้าพอลงมือทำร้ายผลออกมาร้ายแรงที่สุดเพราะฉะนั้นการสวดมนต์ก็เหมือนกันออกเสียงดีกว่าในทางกลับกันถ้าบ้านไหนแม่บ้านอยากจะให้พ่อบ้านกลับบ้านตรงเวลาและครอบครัวมีความสุขสงบร่มเย็นลองสวดมนต์ดูมีบ้านหนึ่งพ่อบ้านเลิกงานแล้วไม่ค่อยกลับบ้านทำให้มีปัญหาในครอบครัวแม่บ้านเลยไปกราบเรียนถามพระอาจารย์ว่าจะทำอย่างไรให้ดีขึ้นพระอาจารย์ให้พระเครื่องมาองค์หนึ่งแล้วบอกว่าเวลาพ่อบ้านกลับบ้านให้แม่บ้านเอาพระขึ้นมาอมเลยจะมีเมตตามหานิยมแม่บ้านจะทำตามพอพ่อบ้านเปิดประตูรั้วปั๊บเอาพระใส่ปากอมเลยพออมพระแล้วในปากจะพูดไม่ถนัดปกติแม่บ้านบ่นจนพ่อบ้านรำคาญเลยไม่อยากจะกลับบ้านเลิกบ่นพ่อบ้านก็รู้สึกสบายใจบรรยากาศก็ดีขึ้น นี้แค่พูดในทางไม่ดีนะแต่ถ้าเมื่อไรรวมพลังสวดมนต์ทำความดีทั้งพ่อแม่ทั้งลูกบรรยากาศในบ้านจะอบอุ่นและร่มเย็นเป็นสุขทุกอย่างจะดีขึ้นตามพลังเสียงสวดมนต์ของทุกคนในบ้านสำหรับคนที่เริ่มสวดมนต์จะเลือกบทไหนดีถ้าเป็นเด็กๆก็ให้สวดอรหังสัมมาที่เขาสวดหน้าเสาธงก่อนแล้วต่อมานะโมตัสสะถ้าขึ้นประถมปลายเริ่มสวดอิติปิโสถ้าขึ้นมัธยมแล้วอยากให้สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นให้ได้ถ้าสวดไม่เป็นให้เปิดหนังสือมนต์พิธีแปลหรือว่า ยู บี ซี ร้อยสี่ ก็ได้ช่วงที่มีการสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นจะมีตัวหนังสือที่หน้าจอด้วยมีเสียงด้วยเราก็สวดไปพร้อมๆกันทุกวันไม่เกินหนึ่งเดือนสวดได้ไม่ยากเลยแล้วผลจะดีมากๆและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ